นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Benjamin Graham and the Power of Growth Stocks Lost Growth Stock Strategy from the Father of Value Investing ของ Frederick K. Martin เมื่อเจ้าพ่อการเงินได้รังสรรค์เกี่ยวกับหุ้นเติบโตมากกว่าหุ้นคุณค่าแน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับการที่คนเขียนเนี่ยเขาได้รวบรวมและคัดเฉพาะเลยในสิ่งที่เขาเชื่อว่านี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดก็คือหุ้นเติบโตนั่นเองถ้าเรามองกันให้ดีก็คือหุ้นจะมีอยู่สองประเภทหลักๆที่เราเป็นนักลงทุนก็จะสามารถจะเลือกลงทุนได้ก็คือหนึ่งหุ้นเติบโต สองหุ้นคุณค่าแน่นอนหุ้นคุณค่าจะถูกพูดถึงบ่อยในยุคอดีตแต่ในปัจจุบันนี้หุ้นเติบโตกลับกลายเป็นกลยุทธ์หนทางที่เราพูดถึงบ่อยมากที่สุดผมจึงมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติเรามานั่งโฟกัสกันที่แต่หุ้นคุณค่าโดยที่เราเพิกเฉยหุ้นเติบโตไปเราจะพลาดโอกาสสำคัญยิ่งในชีวิตของเราไปเลยโดยปริยายแต่นั่นมันไม่ได้หมายความว่าผลตอบแทนระยะยาวสิบปียี่สิบปีหุ้นเติบโตจะสามารถชนะตลาดหรือจะสามารถชนะหุ้นคุณค่าได้อย่างแท้จริงแต่ผมจะบอกว่านี่คือหนังสือที่คัดบทความของเบนจามินเกรแฮมซึ่งเป็นคัดเน้นๆเลยที่เน้นเฉพาะหุ้นเติบโตเท่านั้นผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อหุ้นเติบโตเป็นเป้าหมายหลักของการลงทุนแบบคุณค่าซึ่งการจะบอกได้ว่าบริษัทนี้เติบโตอีกนานแค่ไหนจึงเป็นสิ่งที่ยากจะคาดการณ์เมื่อเรากำลังคำนวณพื้นฐานหุ้นของบริษัทนั้นๆเราจะต้องรู้ว่าความเสี่ยงของมันที่เกิดขึ้นคืออะไรแล้วแนวโน้มที่จะเติบโตของบริษัทนั้นจะเกิดได้ขึ้นจากอะไรแน่นอนมีหลายดัชนีมากที่เราจะสามารถคำนวณการเติบโตของบริษัทได้ก็คือ earning per share growth per share หรือจะเป็นการดูรายได้ของบริษัทนั้นๆว่าเข้ามาด้วยวิธีใดมีการเพิ่มทุนไหมมีการเพิ่มหุ้นหรือเปล่าหรือว่ามีการขยับขยายบริษัทไปทิศทางใด ผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นสูงไหมหรือว่าต่ำอย่างไรนี่คือสิ่งที่เราจะสังเกตกันได้ในระดับหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูแนวโน้มการเติบโตของบริษัทจากการที่บริษัทนั้นเติบโตด้วยตัวของตัวเองอย่าพยายามดูบริษัทที่เติบโตด้วยเงินทุนหรือว่าผู้ถือหุ้นที่เพิ่มมากขึ้นนี่เป็นข้อสังเกตที่ทำให้ผมเชื่อว่าเราต้องหาหุ้นคุณค่านั่นแหละแต่มีการเติบโตที่สูงกว่าปกตินั่นแหละจึงเรียกว่าหุ้นเติบโตอย่างน้อยต้องมีการเติบโตเฉลี่ย เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึงจะเรียกว่าหุ้นเติบโตได้ซึ่งก็ต้องคำนวณจากแนวโน้มของกำไรและการขยายสินทรัพย์ของบริษัทนั้นๆด้วยถ้าเกิดสมมติรายได้หรือกำไรเนี่ยเติบโตต่ำกว่า เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะบอกว่าหุ้นนั้นเป็นหุ้นเติบโตมากไม่ได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงทุนในบริษัทใดบริษัทหนึ่งเราต้องคาดหวังให้เงินปันผลอาจจะเพิ่มขึ้นหรือว่ากำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นในระยะยาวเราจึงจำเป็นจะต้องดูแนวโน้มการเติบโตของบริษัทนั้นๆอย่างละเอียดรอบคอบสักนิดหนึ่งแน่นอนว่าบริษัทใดก็ตามที่เป็นหุ้นคุณค่าก็จะมีแนวโน้มที่จะเป็นหุ้นเติบโตที่มีคุณค่า ต่อไปได้เหมือนกันถ้าเกิดสมมติเราเฟ้นหาดีๆแล้วก็รู้ว่าหุ้นที่ดีก็คือหุ้นที่สามารถสร้างผลตอบแทนในระดับสูงแบบระยะยาวซึ่งนั่นหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องเสาะแสวงหากันสักนิดนึงอย่าพยายามเพิกเฉยหุ้นดีๆไปเราอาจจะเลือกที่จะเก็บไว้ในพอร์ตแต่ยังไม่ต้องเลือกที่จะซื้อมันเพราะเราต้องรอดูราคาว่าราคานี้ต่ำพอหรือยังแล้วบางครั้งเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องรู้ให้ได้ว่าบริษัทนี้มีรายได้จากสินทรัพย์ใดบ้างถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ได้มีจากสินทรัพย์ในสิ่งที่เป็นจุดแข็งของบริษัทอาจจะมองได้เลยว่าหุ้นนี้อาจจะเติบโตไม่ได้นานเพราะในกรณีส่วนใหญ่แล้วหุ้นที่เติบโตได้นานคือหุ้นที่มี Product และ Service ที่แข็งแกร่งนั่นหมายความว่าไม่ว่าใครก็ตามแต่ต้องนึกถึงบริษัทนี้เขามี Goodwill หรือว่ามีการที่สามารถขายแบรนด์ของเขาเนี่ยได้สูงมากกว่าปกตินี่จึงจะเป็นจุดแข็งของบริษัทนั้นๆที่เราจะเลือกลงทุนหุ้นเติบโตนั้นในระยะยาวยังไงหุ้นเติบโตก็จะได้ผลตอบแทนแบบส่วนต่างราคาที่สูงหุ้นคุณค่าซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะแจกปันผลในระดับที่ไม่ค่อยน่าพอใจสักเท่าไหร่และนี่ความเป็นจริงของหุ้นเติบโตว่าถ้าเกิดสมมติเราคาดหวังการกินเงินปันผลอยากจะสร้างสภาพคล่องให้กับชีวิตเพิ่มกระแสเงินสดให้กับรายได้ของเราซึ่งนั่นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเหตุผลที่ดีพอหุ้นเติบโตเป็นหุ้นที่แจกปันผลน้อยกว่าปกติบางครั้งอาจจะแจกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หน้าที่ของเราก็คือบางครั้งอาจจะต้องเลือกกลยุทธ์ให้ถูกหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เน้นถึงเรื่องปันผลเน้นไปถึงเรื่องการเติบโตของบริษัทนั้นๆมากกว่าแน่นอนว่าเบนจามินเกรแฮมเขาก็ได้เน้นย้ำว่าสิ่งที่จะเป็นหุ้นเติบโตได้เนี่ยจะต้องมี keyword ที่ชัดเจนสุดๆนั่นหมายความว่าเขาจำเป็นจะต้องเติบโตได้อีกไม่ว่าจะเป็นมูลค่าบริษัท Market Cap ที่ไม่ได้สูงเกินไปอยู่ใน small cap หรือว่า medium cap ถ้าเกิดสมมุติไป large cap แล้วเราก็จำเป็นจะต้องพิจารณากันดีๆว่าหุ้นตัวนี้จะเติบโตไปได้อีกนานแค่ไหนแต่แน่นอนว่าความเสี่ยงก็ย่อมตามมามากนั่นคือหน้าที่ของเราที่เราจะต้องพิจารณากันดีๆว่าอะไรความเสี่ยงที่สุดของหุ้นเติบโตนี้เราก็จึงค่อยๆเลือกลงทุนมันต่อไป หากเราศึกษาแนวทางการลงทุนเราจะพบว่าหุ้นที่เราควรจะเข้าไปลงทุนคือช่วงจังหวะที่บริษัทมีการกระทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งเป็นที่มาของผลกำไรอันมหาศาลตามมาเมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทไม่ได้ทำอะไรเพิ่มขึ้นแน่นอนการประโคมข่าวก็ย่อมไม่เกิดขึ้นการหุ้นเติบโตได้เนี่ยมันก็หมายความว่า พี อี ย่อมสูง พี อี ก็คือราคาต่อรายได้ซึ่งบางทีการที่เราเจอรายได้ที่สูงเกินไปมันก็ทำให้ราคาเนี่ยต้องสูงมากไปตามนั่นหมายความว่าราคากับรายได้เนี่ยจะต้องสัมพันธ์กันเสมอในทางของจิตวิทยาการลงทุนและในความหมายของหุ้นเติบโตก็คือการที่เราเล่น พี อี สูงๆเราก็ย่อมมีความเสี่ยงมากตามนั่นคือหน้าที่เราที่เราต้องถามว่าเราต้องการความเสี่ยงหรือเราต้องการหุ้นเติบโตที่เป็นหุ้นคุณค่าด้วยสำหรับผมและผมเชื่อว่าหุ้นคุณค่าคือหุ้นที่มีหนี้น้อยแต่มีการเติบโตตลอดนั่นแหละเราอาจจะบอกไปว่าหุ้นคุณค่าที่มีการเติบโตก็ได้เช่นกันแต่นี่คือกลยุทธ์ส่วนตัวที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนจำเป็นจะต้องค่อยๆคิดและพิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะไม่ว่าจะเป็นหุ้นแบบไหนก็มีความเสี่ยงใกล้ๆกันมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกลงทุนแบบใด สุดท้ายนี้ทั้งนี้หนังสือเล่มนี้เป็นส่วนขยายของหนังสือเจ้าพ่อการลงทุนเน้นคุณค่าเบนจามินเกรแฮมอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าใครเคยอ่านหนังสือของเขาแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องอ่านเล่มนี้ก็ได้เหมือนกันเมื่อเราเรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เราจึงจะเรียนรู้ได้ว่าการที่เราอ่านหนังสือมากมันก็เหมือนเราเริ่มวนลูปเดิมแน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้เป็นส่วนคัดมาจากหนังสือเล่มหลักของเขาไม่ว่าจะเป็น Security Analysis หรือเล่มหนึ่งก็คือ Intelligent Investor นั่นหมายความว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือเล่มนี้อีกต่อไปแต่สำหรับผมแล้วผมเชื่อว่าผมพยายามจะเสาะแสวงหาหรือว่า research ให้มากที่สุดใครต้องการที่จะ research ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการเก็งกำไรการเทรดคุณจำเป็นจะต้องอ่านหนังสือให้มากที่สุดและคุณจะรู้ว่าคุณจะพบข้อความที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาตลอดเวลานั่นแหละเอาข้อความซ้ำมาเชื่อมโยงกับความรู้ที่มีคุณจะพบเจอทางออกว่าการลงทุนไม่ได้มีรูปแบบเดียวและแน่นอนบางครั้งเนี่ยการที่เราเลือกลงทุนอันนี้มันเกิดจากความมั่นใจและความมั่นใจก็ต้องเกิดจากความรู้ที่เราสะสมมาไม่ว่าจะเป็นการอ่านการฟังประสบการณ์ที่เราผิดพลาดหรือประสบความสำเร็จก็ตามแต่นั่นจึงจะเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดไม่ว่าคุณจะลงทุนหุ้นแบบไหนจงเรียนรู้หุ้นนั้นมีธรรมาภิบาลที่ดีหรือเปล่ามีการบริหารที่ถูกต้องถูกทำนองคลองธรรมหรือไม่นั่นคือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดสมมติเราขาดจิตวิทยาการลงทุนนั่นหมายความว่าเราไม่ได้รู้เลยว่าเรากำลังรับความเสี่ยงจากอะไรจงเรียนรู้จากกลยุทธ์ที่เราเลือกลงทุนหากลยุทธ์ที่ไม่มากจนเกินไปเลือกลงทุนในหุ้นเติบโตและคุณค่าอย่างละเท่าๆกันแล้วใช้ชีวิตตัวเองใช้พอร์ตของตัวเองเป็นการสอบทานไปในตัวเลยว่าสรุปสุดท้ายหุ้นคุณค่ากับหุ้นเติบโตในระยะการลงทุนห้าปีถึงสิบปีเนี่ยใครให้ผลตอบแทนมากกว่ากันและสามารถเอาชนะตลาดได้หรือเปล่าคุณเท่านั้นที่จะรู้คำตอบนี้ได้ไม่ใช่ใครเลยไม่ว่าจะเป็นคนเขียนผมหรือว่าโบรกเกอร์ใดๆก็ตามเสาะแสวงหาหนทางของตัวเองแม้แต่คุณก็สามารถที่จะเป็นเซียนในอนาคตได้เหมือนกันผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ